ผม Triple Diamond แห่งร้อยเท่าพันทวี บริษัทใช่ แผนการตลาดใช่ และหากคุณเป็นคนที่ใช่ เดินมาบอกเราครับ และทีมของเราที่ใช่จะพาคุณเป็นเพชรเม็ดงาม และก็เจียระไนให้ดีที่สุด และเลอค่าที่สุด สวยงามที่สุด โดดเด่นที่สุดในโลกครับ